ไขข้อสงสัยที่มาเข็มกลัดล้อมเพชรพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีพัชรินทราที่เจ้าคุณพระสินีนาฏประดับครั้งเจ้าคุณพระสินีนาฏไปบำเพ็ญพระราชกุศลที่จังหวัดลำพูนได้ประดับเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันล้ำค่าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีพัชรินทราชเป็นเข็มกลัดล้อมเพชรสร้างความแปลกตาและชื่นชมแก่ประชาชนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลัสกัญญาณีได้เปิดเผยเรื่องราวที่มาถึงเข็มกลัดล้อมเพชรอันทรงคุณค่าและล้ำค่านี้ความว่าเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันล้ำค่าแพรวๆประดับกายเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลากัญญาณีตอนที่หนึ่งเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลัสกัญญาณีไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จังหวัด ลำพูน เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลัสกัญญาณีได้ประดับเข็มกลัดงดงามล้อมเพชรมีอุบะห้อยเป็นทับทิมแดงอมชมพูและมรสสีเขียวซึ่งเข็มกลัดดังกล่าวเป็นเข็มกลัดพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีพัชรินทราชนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระศรีพัชรินทราชพระบรมราชินีพันปีหลวงทรงเป็นพระอัครมเหสีในในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เมื่อคราวะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปทั้งทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หกกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าเจ้าอยู่รัชกาลที่เจ็ด ซึ่งเข็มกลัดอันทรงคุณค่าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีพัชรินทราชนี้เคยปรากฏภาพถ่ายว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลัสกัญญาณีประดับเมื่อครั้งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วด้วย